ว้าว แม่หมูอวดห้องครัวบ้านหลังใหม่ สวยหรูอลังการสมฐานะที่สุด อลังการงานสร้างสุดๆ เมื่อแม่หมูพิมพกาได้ออกมาโพสต์ภาพห้องครัวที่บ้านหลังใหม่ มีความอลังการงานสร้างสุดๆ เป็นห้องครัวตามที่ขอลูกชายไว้ โดยโพสต์นี้แม่หมูได้เผยว่า เริ่มแล้วย้ายของชิ้นแรกเข้าครัวของแม่ตู้เย็นที่สวยที่สุด พานาโซนิกออกแบบห้องนี้โดยมีตู้เย็นเครื่องนี้เป็นหลักเลย ลายของพื้นหินลอกเลียนแบบพื้นของพระราชวังแวร์ซายที่เคยไปชื่นชมมาเป็นพื้นหินในฝันของผู้หญิงหลายๆคน แต่ลูกชายและพี่วิน คนออกแบบไม่ถูกใจสิ่งนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าก็บ้านมันโมเดิร์นอ่ะนะ แม่เลยขอพื้นที่ของแม่ไว้สองส่วนคือครัวและห้องนอนแม่ No modern เด้อเอาไว้ครั้งหน้าจะถ่ายห้องนอนมาให้ดูกันนะคะ